โรงเรียนบ้านหาดสำราญมิตรภาพที่ สองศูนย์เจ็ด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาราชบุรีเขต สอง ตั้งอยู่ที่ หมู่ที่ สิบเอ็ด ตำบลคลองตาคต อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรี โดยมีนายขาบ พ่วงปาน อุทิศที่ดินให้กับโรงเรียน และก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า ปัจจุบันโรงเรียนบ้านหาดสำราญมีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น เก้าสิบห้า คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษารวม สิบเอ็ด คน บริหารงานโดย นางสาววัฒนศิริ ชมหมู่ ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหาดสำราญมิตรภาพที่ สองศูนย์เจ็ด ค่ะ วิสัยทัศน์ โรงเรียนบ้านหาดสำราญมิตรภาพที่ สองศูนย์เจ็ด มุ่งพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพตามมาตรฐาน มีคุณธรรมนำความรู้ ก้าวทันเทคโนโลยี มีทักษะการดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเคียงคู่ชุมชน เอกลักษณ์ของสถานศึกษา มีวิถีชีวิตแบบพอเพียง ผักสวนครัว รั้วกินได้ อัตลักษณ์ของสถานศึกษา รักไม้ไหว้สวย คำขวัญประจำโรงเรียนคือ ประพฤติดี มีวินัย ใจรักเรียน สีประจำโรงเรียนคือ สีแดง หมายถึง ความอดทน ความสำเร็จค่ะ โรงเรียนบ้านหาดสำราญมิตรภาพที่ สองศูนย์เจ็ด เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก เปิดทำการสอนตั้งแต่ชั้นระดับอนุบาล สอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก คุณครูชั้นอนุบาล สอง คุณครูจิตราภูมิอักโข คุณครูชั้นอนุบาล สาม คือ คุณครูจีรภา ชาวบางน้อย คุณครูชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง คุณครูสายสุนี เพ็งหนองโพ คุณครูชั้นประถมศึกษาปีที่ สอง คุณครูณปภา ศรีวิเศษ คุณครูชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม คุณครูพิไลวรรณ เสนาะเมือง คุณครูชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ คือ คุณครูสุรพงษ์ สอนดี คุณครูชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า คุณครูจิรัฐิพร กาสา และคุณครูชั้นประถมศึกษาปีที่หก คุณครูจันจิราชมชื่น โรงเรียนบ้านหาดสำราญมิตรภาพที่ สองศูนย์เจ็ด จัดระบบการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษาอย่างเป็นระบบ มีการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปี และโครงสร้างการบริหาร โรงเรียนได้ดำเนินการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง ได้เรียนรู้เนื้อหาสาระและกิจกรรมที่สอดคล้องกับความสนใจและความถนัดของผู้เรียน โรงเรียนมีแผนการนิเทศการจัดการเรียนรู้อย่างเป็นระบบ ส่งเสริมให้มีการพัฒนาครูเพื่อพัฒนากระบวนการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง โรงเรียนได้นำเทคโนโลยีสารสนเทศ มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ของผู้เรียนอย่างหลากหลาย โรงเรียนมีการระดมทรัพยากรเพื่อบริหารงานด้านการจัดการศึกษา และได้ระดมทรัพยากรกับทุกภาคส่วน ส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการศึกษา โรงเรียนมีการบริหารงานบุคคลในสถานศึกษา เป็นไปตามหลักธรรมาภิบาล บุคลากรได้รับการพัฒนาความรู้ความสามารถ เพื่อสร้างขวัญและกำลังใจ และความก้าวหน้าในวิชาชีพ โรงเรียนได้ดำเนินการปรับปรุงอาคารสถานที่ให้มีความปลอดภัย และเอื้อต่อการเรียนรู้อย่างตลอดเวลา โรงเรียนได้ดำเนินงานการบริหารกิจการนักเรียน โดยคุณครูทุกท่านช่วยกันสอดส่องและดูแลให้คำแนะนำช่วยเหลือ โดยการเยี่ยมบ้านนักเรียนครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มีการช่วยเหลือนักเรียนยากจน มีการเฝ้าระวังเด็กกลุ่มเสี่ยงปัญหายาเสพติด โดยโรงเรียนได้เข้าร่วมโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขในระดับเพชร จุดเน้นในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา กิจกรรมส่งเสริมการอ่านออกเขียนได้ การบริหารจัดการโรงเรียนขนาดเล็ก การส่งเสริมการเรียนรู้ทั้งในด้านวิชาการ กิจกรรมกีฬา ศิลปะดนตรี และทักษะอาชีพ มีการทำโครงงานแต่ละชั้นเรียน จัดกิจกรรม Active Learning ส่งเสริมโรงเรียนสุจริตค่ะ